แรงไปเปล่าอ่ะ
ไม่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 ได้อยู่ ถูกป่ะ
โอ้ตัดลำตัวอย่างเดียวไม่ถึงก็ถึงไขมันหนาช่วงนี้
ถูกป่ะ ไขมันหนา
เจ็บไหมน่ะ ไม่ปล่อยไข่ด้วย
โทษโทษโทษ
มีโวยครับ
เจ็บไหมนั่น
อืม
ได้ยินเสียงปะคะ
ไม่เป็นไรได้ยินก็ไม่เป็นไรแต่นินทาได้เลยหนูจะนินทาอะไรพี่เขา
โทษโทษโทษ โทษหน่อยไหม
มันไม่มีเสียงเหรอคะ
โทษโทษโทษได้
ได้ได้
อืม เสียงหนูจะเข้าไปด้วยอุ้ย
เดี๋ยวจะหมดแล้วก่อน
เสียงหนูจะเข้าไปด้วยนะ
ที่เขาใส่ฟันยาง ทำไมนักมวยใส่แล้วเขาไม่รู้ไปอยู่ตรงนี้เขาพูดได้ด้วย
ฮะ
นักมวยใส่ฟันยาง
ใช่
ฟันยางมันทำแล้วทำไมไม่เหมือนความจริงเลยหนูคิดว่าครอบไปอ่ะ
โอ้ยเจอช่องว่างเลย
โอ้โหเต็ม สวยมาก
ที่เปิดตรงนี้เยอะเลย
อ่ะ
พี่
เฮ้ยเต็มจอ
พี่ทำไม ที่หนูติดลงไปได้ปะ
หมดเวลายังเนี่ยเหนื่อยแล้ว
ยังสามสิบวิสุดท้ายมาลุย เอาลุยเร็วกัดฟันหน่อยเว้ยเร็ว กัดฟันหน่อยเร็ว
ก็ต้องกลับ อะไรคืออะไร
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว มา
บ๊ายบาย
โอ้
อะไร
สิบวิ ห้าสี่สาม
โอ้ยอยากต่อยแล้ว
สอง
หมดแรงอ่ะ
หนึ่งเย้
พี่เอาทำไมอะ
เย้
โอ้หาทางเข้ายากเนี่ยกว่าจะหาเจอ